ปสิรินสัพสัมปทานังปฏิกาตายยาวเทว
อุตุปริ
สยวิโนตนังปฏิสารานารามาทัง
ปฏิสัง
ขายโยนิโส
กิลานะ
ปัจจยเวสัจปริคา
รังปฏิ
เสวามิยาวเทวอุปนานังวยา
กา
ติกานังเวทนานังปฏิกาตายะอัป
ปยา
ปัจจปรมตายาติ
จยัง
ภวัตมานันตาตุมัตเมเวตัญจติตัง
จีว
รันตตุปปุญจโกจะโภคโรตาตุมัตโกนิ
สัตโตนิ
ชีวสุญโญ
สัพพานิ
ปนอิมานิเจวรานิอติโกจนิยา
นิอิมัง
โพธิกายังปัตวาอธิวิยจิโกจนิ
ยานิ
ชายันติยถาปัจจยังภวัตมานันตาตุมัตเม
เวตังยติตังปิณฑ
ปัตโตปตุปปุญญโกจะโภคโรตาตุมัตโกนิสัตโตนิเจโวสุญโย
สัพโคปนายังปิณฑ
ปัตโตอธิโกจนิโยอิมังโพธิกายังปัตวา
อธิวิยจิโกจนิโย
ชายันติยถาปัจจยังภวัตมานันตาตุ
มัตเมเวตังยติตัง
เสนาสนังตตุปปุญญโกจะโภคโรตาตุมัตโกนิสัตโต
นิเจ
โหสุญโยสัพพานิปนอิมานิเสนาสนานิอธิโกจนิยานิอิมังโพธิกายังปัตวาอธิวิยจิโกจนิยานิชายันติยถาปัจจยังภวัตมานัง
อา
ตุมัตเมเวตังยติตัง
กิลานะ
ปัจจยเปสัจจปริคาโรตตุปปุญจ
ยาวเทวอุปนานังเวยาภาติ
กานังเวทนานังปฏิกาตายะอัพยา
ปัจจปรมตายาติ
อปัจจเวทิตวายัญเยวรังปริพุตตันตังยาวเทวเสตาสปฏิกาตายะอุณาสปฏิกาตายะตันสมกสวาตาสปสิริสปสัมปัสสา นังปฏิกาตายยาวเทวอิริโกปินปเตชาตนาทังอาชมยาปัจเวกิตวายโยปินทบาโตปริพุตโตโสเนวัตวายนมตายนมันตนายนวิโภสนายยาวเทวอิมาสกายาสติติยายาปนายวิหิงสุปรติยาพระมจริยาโนคหายอิติปุรานันจเวทนังปฏิหังคามินวันจเวทนังอุปาเอสามิยาตราจเมภเวสติอนวัจตาจะภาสุวิหารโรจาติอาชมยาปัจเวทิตวายังเสนาสนังปริพุตตันตังยาวเทวสิตัสสะปฏิฆาตายหุนหัสสะปฏิฆาตายทันสมกสวาตาตปจิริสปสัมปัสสานังปฏิฆาตายยาวเทวอุตุปริสยวิโนทนังปฏิสารานารามาทังอาชมยาปัจเวทิตวายโยกิลานะปัจจยเปสัจปริหารโรปริพุตโตโสยาวเทวอุปานานังวยาภาติกานังเวทนานังปฏิฆาตายะอัพยาปัจจปรมตายาติ
ทัสสะอิเม
ภิกขเวธัมมาปาปจิเตนะเวนะปัจเวทิตาภังกตเมทัสเววังนิยังมยาโจปะโตติปาปจิเตนะเวนะปัจเวทิตาภังปรปฏิปาตาเมติวิกาติปาปจิเตนะเวนะปัจเวทิตาภังอัญโยเมอากาโปธรณีโยติปาปจิเตนะเวนะปัจเวทิตาภังอาจินุโกเมอัตตาเสระโตนะอุปวัตติติปาปจิเตนะเวนะปัจเวทิตาภังอาจินุโกมังอนุเวจเวนโยตพระมจาริเสระโตนะอุปวัตันเตติปาปจิเตนะวินังปัจเวทิตาภังสัพเพหิเม ปิเยหิมนาเพหินานาภาโววินาภาโวติปาปจิเตนะภินหาปัจเวกิตาพังกัมมัสโกมิกัมมทายาโตกัมมโยเนกัมมปันโตกัมมปฏิจารโนยังกัมมังกริสามิกรยานังวาปาปกังวาตัสสตายาโตภเวสามิติปาปจิเตนะเป็นหาปัญจเวกิตาพังกทัมพุตตัสเมรัตตินทิวาเวทิปตันเตติปาปจิเตนะเป็นนาปัญจเวกิตาพังอาจินโกหังสุญญาการเรอภิรมาเมติปาปจิเตนะเป็นนางปัญจเวกิตาพังอาจินโคเมอุตริมโนสตัมมาอรหริยานัทัสนวิเศษโสอนิกโตโสหังปัจฉิเมกาเรสพระมจารีหิพุทโธนมังอุปเวสาเมติปาปจิเตนะเป็น ปัญจเวกิตาพังอิเมโคเภกเวตัสตัมมาปจิเตนะเป็นนาปัญจเวกิตาพันติ
ภุตภาโค
ภวติเวปโมโตสกังกราปโหนังอุปเจวันติโยเมตตานันโตปฏิยังยัญจนปตัญญาตินิคเมราชตานิโยสัพพะตโพจิโตโหติโยเมตตานันโตปฏินาสโจราปสหันตินาทิมันเยนิคติโยสัพเพอเมเตตรติโยเมตตานังนโตปฏิโกโตสกรังเอติสปายปฏินันติโยยาตินังโอตโมโหติโยเมตตานันโตปฏิสังกตวาสังกโตโหติกโรโหติกคารววันเอติมโตโหติโยเมตตานันโตปฏิปุญญโกรปเตปุจังวันตโกปฏิวันตนังยโสเกเตจะปะโพติโยเมตตานันโตปฏิอาคิยตาปัจจรติเทวตายวิโรจติสิริยาอาจหิโตโหติโยเมตตานันโตปฏิคันโวตัสสะปจายันติเกเตวุตังวิโรหติวุตานังปรมาส นาติโยเมตานันนโตปฏิหริโตปาปตาโตวาโรคโตปฏิโตนโรจุโตปฏิตังระปฏิโยเมตานันนโตปฏิวิโรนโมรสันตานานิโครธมิวมารุโตอเมตานาปจหันติโยเมตานันนโสปฏิ ติ
อาทิอุณหิ
สวิจโยธัมโมโลเกอนุตตโรสัพพสัตหิตาสายตันตวังกันนาหิเทวเตปริวาเจราชตันเตอมโนเสหิปาวะเกมยะเกนาเกวิเสโหเต กาลมรณเนนวาสัพพสมามรณามุตโตทเปตวากาลมาริตังนาเสวานุภาเวนะโหตุเทโวสุขิสตาสุตสีลังสมาทายธรรมังสุจริตังจเรตาเสวานุภาเวนะโหตุเทโวสุขิสตา ขิตันจินติตังโพจันทารนังวัจนังครุงปเรสังเทศนังสุตวะตัสสะอายุภวัตติติ
เวโร
พยาปัจโจอเนโกสุขีอัตตานังปริหารามิสัพเพสัตตาเวราโหตุปยาปัจจโหตุอเนกาโหตุสุขีอัตตานังปริหารันตุสัพเพสัตตาสัพพทุกขาปโมจันตุสัพเพสัตตาสัตตสัมปติโตมาเวกาจันตุสัพเพสัตตาธรรมัสสะกรรมตายาธรรมโยนิกรรมปันตุกรรมปฏิจารณายังกัมมังกริสันนิกัลยาณังวาปาปะกังวาตัสสะตายาภวิสันติติ
วันทามิ
เจติยันตาปัสสะปะตาเนสุปฏิติตันสารีริกธาตุมหาโพธิพุทธรูปัสสะกรังสัจจา
ยาเทวตา
สันติวิหารวาจิเนโตเอกเรโพธิกเรตหินตหินตาธรรมตาเนนะภวันตุโพชิตัน โสติงกโรเตตวิหารมันตเรเทราชมาจานวกาจภิกขโวสารามิกาทานปฏิอุปาสกาคามาจเตสานิกมาจเอสราสัพพานพุทธาสุขิตาภวันตุเตชราภุชาเยปิยานะสัมภวันสันเสตชาตาตโวปปาติกานิยานิกันธรรมวรังปฏิจเตสัพเพปิตุขาสกโรตสังขยานตาสุจิรันสตังธัมโมธัมมัตราจบุคราสังโฆโหตุสมาโควะทายะจหิตายะจะเมราคันตุสัทธัมโมสัพเพปิธัมมจาริโนวุเตสัมปาปนยามธัมเมอริยา ภเวติเต
บุรพารสมิง
พระพุทธคุณังบุรพารสมิงพระธรรมเมตังบุรพารสมิงสังฆานันตุกโรคพยังวิวันใจเยสัพทุสัพโสสัพโรคสัพภัยสัพเคราะห์เสนียดจันไรวิวันใจเยสัพพะทานันสัพพาราบังภวันตุเม รักขันตุสุรักขันตุคเนรสมิงพระพุทธคุณังอคเนรสมิงพระธรรมเมตังอคเนรสมิงพระสังฆานันตุกโรคพยังวิวันใจเยสัพพทุสัพพโสสัพพโรคสัพพภัยสัพพเคราะห์เสนียดจันไรวิวันใจเยสัพพทานันสัพพราบังภวันตุเม รักขันตุสุรักขันตุทักษิรสมิงพระพุทธคุณังทักษิรสมิงพระธรรมเมตังทักษิรสมิงพระสังฆานันตุกโรคพยังวิวันใจเยสัพพทุสัพพโสสัพพโรคสัพพภัยสัพพเคราะห์เสนียดจันไรวิวันใจเยสัพพทานันสัพพราบังภวันตุเม รักขันตุสุรักขันตุ หรติรสมิงพระพุทธคุณังหรติรสมิงพระธรรมเมตังหรติรสมิงพระสังฆานันตุกโรคพยังวิ Vivañjaye สัพพะทุกข์ สัพพะโศก สัพพะโรค สัพพะภัย สัพพะเคราะห์ เสนียดจัญไร vivañjaye sabbadhanaṃ sabbalābhaṃ bhavantu me. Rakkhantu surakkhantu. Pacchimarasmiṃ พระ buddhaguṇaṃ, pacchimarasmiṃ พระ dhammetaṃ, pacchimarasmiṃ พระ saṅghānaṃ, dukkharogabhayaṃ vivañjaye สัพพะทุกข์ สัพพะโศก สัพพะโรค สัพพะภัย สัพพะเคราะห์ เสนียดจัญไร vivañjaye sabbadhanaṃ sabbalābhaṃ bhavantu me. Rakkhantu surakkhantu. Bāyabbarasmiṃ พระ buddhaguṇaṃ, bāyabbarasmiṃ พระ dhammetaṃ, bāyabbarasmiṃ พระ saṅghānaṃ, dukkharogabhayaṃ vivañjaye สัพพะทุกข์ สัพพะโศก สัพพะโรค สัพพะภัย สัพพะเคราะห์ เสนียดจัญไร vivañjaye sabbadhanaṃ sabbalābhaṃ bhavantu me. Rakkhantu surakkhantu. Udarasmiṃ พระ buddhaguṇaṃ, udarasmiṃ พระ dhammetaṃ, udarasmiṃ พระ saṅghānaṃ, dukkharogabhayaṃ vivañjaye สัพพะทุกข์ สัพพะโศก สัพพะโรค สัพพะภัย สัพพะเคราะห์ เสนียดจัญไร vivañjaye sabbadhanaṃ sabbalābhaṃ bhavantu me. Rakkhantu surakkhantu. Isānarasmiṃ พระ buddhaguṇaṃ, isānarasmiṃ พระ dhammetaṃ, isānarasmiṃ พระ saṅghānaṃ, dukkharogabhayaṃ vivañjaye สัพพะทุกข์ สัพพะโศก สัพพะโรค สัพพะภัย สัพพะเคราะห์ เสนียดจัญไร vivañjaye sabbadhanaṃ sabbalābhaṃ bhavantu me. Rakkhantu surakkhantu. Ākāsarasmiṃ พระ buddhaguṇaṃ, ākāsarasmiṃ พระ dhammetaṃ, ākāsarasmiṃ พระ saṅghānaṃ, dukkharogabhayaṃ vivañjaye สัพพะทุกข์ สัพพะโศก สัพพะโรค สัพพะภัย สัพพะเคราะห์ เสนียดจัญไร vivañjaye sabbadhanaṃ sabbalābhaṃ bhavantu ตุ เม rakkhantu surakkhantu. Paṭhavīrasmiṃ พระ buddhaguṇaṃ, paṭhavīrasmiṃ พระ dhammetaṃ, paṭhavīrasmiṃ พระ saṅghānaṃ, dukkharogabhayaṃ vivañjaye, sabbadukkha sabbasoka sabbaroga
สัพพภัย สัพพ
เคราะห์ เสนียดจัญไร vivañjaye, sabbadhanaṃ sabbalābhaṃ bhavantu me, rakkhantu surakkhantu.